สวัสดีค่ะ พบกับนางนะคะ เรื่องเล่าก่อนนอนค่ะวันนี้นะคะ เมียฝรั่งขอเลิกกับสามี เพราะทนไม่ไหวนะคะ สามีชอบเข้าประตูหลังนั่นเองค่ะ ไม่เข้าหน้าบ้านนะคะ เป็นยังไงนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เธอเป็นสาวฟิลิปปินส์นะคะ ได้แต่งงานเจอสามีบนนะคะแชทหาคู่นั่นเองค่ะ สามีเธอก็ไปทำเรื่องขอแต่งงานนะคะ แล้วเธอก็ได้วีซ่าถาวรมาอยู่ประเทศแคนาดานะคะ สามีของเธอนะคะ แรกๆก็ไม่มีอาการหรือพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เธอก็อยู่ได้อยู่มาแต่ก็มีบ้างแต่ไม่ได้บ่อย เธอบอกนะ มีพยายามเหมือนจะขอแต่เธอก็เหมือนว่าเธอไม่ยอม เธอบอกว่าเธอเก็บอะไรเงี้ย สามีเธอก็ก็ไม่ทำอะไรเงี้ย แต่ช่วงปีหลังมาเนี่ย สามีเธอก็พยายาม ซึ่งพยายามก็ไปเอาพวกเจลพวกอะไรมาให้เธอใช้ใช้กับเธอว่างั้นเถอะ สุดท้ายเธอก็ก็ด้วยความรักสามีเนาะก็ทนทนจนแบบ ทนจนแบบสามีเธอก็ทำได้นะคะ แล้วก็มันถี่มันถี่คือสามีไม่อยากเข้าหน้าบ้านแล้วอยากเข้าแต่ประตูหลัง เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีความสุข เธอทรมาน แล้วก็เธอต้องคือแอบร้องไห้นะแอบร้องไห้แบบว่าปิดไฟใช่ไหมเธอบอกปิดไฟนอนน่ะนะคะเวลาสามีจะขอเข้านะคะ ประตูหลังเนี่ย เธอก็จะเธอแบบร้องไห้อะตลอดอะเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีความสุข เธอทรมาน จนแบบทนอยู่ก็ก็นานนะ เธอบอกว่าเพราะเธอตอนนั้นเธอยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมยังไม่ได้ทำงานก็อาศัยอยู่กับสามียังเรียนยังอะไรอยู่ สุดท้ายเธอเรียนจบ เธอก็ไปทำงานโรงงานขนมนะคะ โรงงานพวกทำกับเกี่ยวกับขนม เธอก็เศร้าใจร้องไห้เพื่อนเธอก็มีผู้ชายผู้หญิงด้วยก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอดูเศร้าจังเศร้าทุกวันอะไรเงี้ย เธอก็เลยตัดสินใจเล่าให้เพื่อนทั้งชายและหญิงฟัง เพื่อนผู้ชายเลยบอกว่า ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมากเลย แล้วเธอเลยถามเพื่อนผู้ชายคนนั้นว่าสามีเธอเป็นเกย์ไหมลักษณะนี้ เธอผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่แน่อาจจะเป็นเกย์ก็ได้อะไรเงี้ย เธอก็ยิ่งไม่อยากจะอยู่ด้วย เธอรู้สึกขยะแขยงสามีเธอ เธอก็เลยขอหย่านะคะ ขอเลิกกับสามี เพราะว่าสามีเป็นแบบนี้ เธอบอกว่าเธอทนไม่ได้ แล้วเธอก็บอกสามีเธอว่าให้ไปหาอะผู้ชายด้วยกันเถอะหรือพวกเกย์ซะอย่ามามีเมียเลย เพราะว่าฉันทนไม่ไหวนะคะ เธอก็ขอเลิกนะเลิกมาได้ประมาณสี่เดือน เธอก็เลยตัดสินใจแต่งงานใหม่ เพราะว่าเธอต้องมีคนดูแลนะคะ กับเพื่อนที่ทำงานโรงงานขนมด้วยกันนี่แหละ เธอบอกว่าคนนี้รู้ใจแล้วก็ดีสุภาพ เธอเขาบอกว่าจะไม่รังแกจะไม่ทำแบบนั้น เธอก็มีความสุขดีนะคะ กับเรื่องราวนี้จบนะคะ เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ เรื่องเป็นยังไงนะคะ